ร้อนมาก ช่วงบ่ายๆยิ่ง ถ้าอากาศร้อนไม่ต้อง kochen ทำสลัดนะคะทำสลัดนะคะ ดูสิดอกไม้จากสวนสวยไหม มันเริ่มจะเป็นสีเข้มแล้ว ตอนแรกสีชมพู ตัดเอามาสตาร์ฟเอาไว้ นะคะ วันนี้ทำสลัด คุณสามีเรียกร้องว่ามันร้อนแกอยากทานสลัด บางทีก็จะทำสามอย่างทูน่าสลัด บูทสลัด บูทสลัดนะ ฝีมือของซอสก็ทำเอง ฝีมือของแม่อร่อยมากมาก Best in town ว่าซานป้าป้าว่าไหมเนาะนะคะ ร้อนอาจจะทานพวกแตง แตงโม ทานอะไรที่เย็นๆ แตงอะไรก็ได้ แตงโม แตงคันตาลูปนะคะ น้ำมะนาวโซดานะคะ หน้าร้อนอย่าไปทาน อย่าไปทานอาหารที่ร้อนจัดนะคะ วันนี้เบาๆสลัดนะคะ ตามคำเรียกร้องของคุณสามีดูข้างนอก อุ้ย แดด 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 นะคะ วันนี้ทานอาหาร ทำสลัด สลัดผักจาก BO ดูซิมะเขือเทศ ไปตัดออกมาจากสวนนี่แหละ สลัดกรอบกรอบเนาะ แล้วก็ทำบูทสลัด นี่แกอยากทานบูทสลัด เสียเวลา เสียเวลา ฮอทดอกกะลี่สลัด วันนี้บางทีจะทำสามอย่างทูน่าสลัดมันจะเยอะไปนะคะ อย่าลืม ถ้าหน้าร้อนนี้เราต้องหาอาหารที่แบบว่า ทานเย็นๆเบาๆ เป็นสลัดแตง สลัดผักนะคะ ขนมปังอาจจะชิ้นหนึ่งก็ได้ วิวิจะทานถั่ว วันนี้จะต้มถั่ว ต้มถั่วเพราะว่าเราก็ได้ถั่วมีคาร์โบไฮเดรตแต่ไม่อ้วนนะคะ ดูข้างนอกกางร่มแล้ว โอ้ยกางร่ม กางร่ม กางร่ม เพราะว่ามันร้อนนะคะ ดูมะเขือเทศมัน ต้นมะเขือเทศ ข้างนอกมันร้อนมากๆค่ะ มะเขือเทศสูงจนจะท่วมบังคอนแล้ว ท่วมระเบียงแล้ว ดูสิ อัปเดตด้านนอก กางร่มกันแดดนะคะ นะคะ ดูต้นอันนี้ยาวไหม ดูงอกขึ้นมาดูดูดู นี่เห็นไหมที่กาแฟขี้กาแฟอย่าทิ้งนะคะ มีก็ใส่ข้างบนมีเปลือกไข่ด้วยนะคะ เปลือกไข่ด้วยนะคะ ที่คลิปเมื่อวานที่บอกไปดูดูสิ จะทำให้ ยาวดูสิยาวจนถึงพื้นเลย เนี่ยต้นอันนี้ จำได้ไหมที่ต้นที่ลาเป็น ยาวดกมากจนยาวจนถึงพื้นจนเสริมขา ตั้งลงไปนะคะ เขียวสวยยาวเรียวเขียวสวยดูสิงอกขึ้น อย่าลืมนะคะ ไข่นม ดูสิกระถางใหญ่ๆยาวๆจนเสริมขาลงไปก็ยัง ย้อยลงไปนะคะบางทีก็ตัด ทิ้งเลยถ้าไปซื้อเขาเยอะนะคะนี่ ถ้าไปซื้อที่ลาเดนนะ บูเมน ลาเดนนี่แพง อันนี้วิปลูกมา3-4-5 ปีแล้ว มันก็จะยาวเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ อัปเดต summer time นะคะ รอบบ้านวิว ทิวทัศน์ วิว บ้าน เลือกกว่าจะได้ตรงนี้ตั้ง2 ปีนะคะ ชมวิวทิวทัศน์วันนี้แดดร้อนจัดมองเห็นภูเขาเลยค่ะ มองเห็นข้ามบอ มองเห็น ติดมองเห็นป้ายรถเมล์ไหมนี่วิก็จะเดินไปตรงนี้แหละไปขึ้นรถเมล์ เวลาจะไป ข้างนอกนะคะ กางร่มกันแดด บ๊ายบายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ อากาศร้อนอย่า ไม่ต้องทำอาหารร้อนๆทำสลัดนะคะทำสลัดทาน มันจะได้ ข้างในเราจะได้เย็นๆดื่มน้ำมะนาวโซดาสุดยอด ตื่นเช้าก็ไปดีท็อก นะคะ บ๊ายบายนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คลิกเข้าไปดูค่ะ ถึงไม่กดให้ก็ไม่เป็นไรแต่วิชอบทำนะคะ ใครกดให้ก็จะได้บุญนะ ดูเฉยๆไม่ได้บุญนะ <laughs> บ๊ายบาย คลิกเข้าไปดูค่ะ ช่อง Vivi ไทยสวิตนะคะ บ๊ายบาย see you next day คลิก นะคะ แลกเปลี่ยนกันใช่ไหม